สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำลาวนะครับพี่น้องตำลาวสะตอนะครับแล้วก็มีไก่ทอดหาดใหญ่นะครับแซ่บๆคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะผักมีแค่นี้ครับหาซื้อผักบ่ได้นะครับพี่น้องขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ ขอบคุณ เจ้าของร้านขายส้มตำนะครับส้มตำดอนขีนะครับพี่น้องเพิ่นแถมมาให้นะครับผมสั่งใน LINE MAN นะครับแต่เพิ่นแถมมาโดยที่บ่รู้ดอกนะครับมาเอามาเบิ่งจั่งเห็นนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆเนาะ เห็นมาพี่น้องฝนก็สิตกครับ อร่อยมาก หมู่บ้านนี่ก็ฝนตกบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป สะตอ ต้องเอาแบบนี้ จั่งสะใจ บางหนึ่งกำลังสิถ่ายกับ ฝนรินมาเด้อพี่น้อง ว่ามันสิบ่เซา เข้ากันดีครับ ตำบักหุ่ง ทอดไก่ไก่ทอดหรือว่าไก่ย่าง กินหยังกันนี้บ่พ้นตำดอกพี่น้อง แนวแซ่บ ลองผัดหมี่ก่อนครับ เพิ่นอุตส่าห์ แถมมาให้เรา แซ่บครับ มื้อหน้า กินไก่ทอดหาดใหญ่ผมสิลองไปซื้อเองเบิ่งครับ ผมอยากรู้ว่า ราคา สิต่างกันหลายบ่จากเราสั่งใน foodpanda กับ LINE MAN สะตอมีอีกกล่องหนึ่งพู้นเดะพี่น้อง หลายแรงเปิดออกมา กินนี่แบบ สุดยอด ตั้งแต่สั่งของมานี่ ผ่านทุกร้าน แซ่บทุกร้าน สมเพิ่นเปิดร้านอยู่พี่น้อง มื้ออื่นสิไปซื้อหมึกกระดองมาตำ คิดอยากกินตำหมึกกระดอง ยา <laughs> ยาแซ่บ ข้าวเหนียวเกือบแม่น ซื้อมาสองถุง สั่งสองถุงคือเก่า รอบนี้สั่งถุงเดียว แซ่บหลายจนลืมกินผัก เทิงมัน เครื่องเคียงหลาย โอ้ เป็นทรงรินๆ หว่างหนึ่งนี่ฝน บัดนี้เงียบแล้วพี่น้อง สงสัยเมฆแล่นผ่านละ มื้อนี้สงสัยหิว หิวแฮง เลยแซ่บคัก เพราะว่าอยู่โรงเรียนกินน้อยๆ มื้อนี้ แล้วก็มาออกกำลังกายอีก เลยหิวตื่มกัน พุ้นเด้ มีมื้อใดที่บ่แซ่บติ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ